สบายดีท่านผู้ชมทุกผู้ทานยินดีปันหเข้าสู่ช่องกับพี่สแนลแล่งกำมากระสากดไลค์ก็แชร์กดติดตามกับพี่ไม่ได้พี่น้องอันนี้เอามาลมเลี้ยงไม้พี่น้องมาจ่กันโอ้ทถ่ว่าดําเนินการหาไม้เนี่ยนะพี่น้องเพราะว่าบ้านวังคูนี่มันหาไม้งากยากเ่ช่องยังมึงพีนช่องเยอะอย่างกับไปมาเบิดแล้วพี่น้องแต่มันมีญี่บ้่นสะพอนผัวสะพอนไปหานะพี่น้องแต่ว่าไม้นี่นมันเกิดหลายมาจ่กันเลยยังดําเนินการยังไม่แล้วพี่น้องไ่ไหนก็ไป ครับจะมาฟังกันกับสบายดีแต่ทไหนแล้วตอนนี้ไปทอยหลังอีกก็ได้สักก่อนเห็นเจ้งหน้าเต้งตาเนี่ยมาตามหน้าาแต่มาแต่ให้แล้วบะตอนโทรหาค่อยเนี่ยอยู่ใช้ตอนไหนตอนเนี่ยโทรหาแต่อยู่ให้อยู่ให้เนาะไปทางให้เลยโตมาหาว่าใจว่าน้อยใจเลยได้น้ยใจเลยได้โน้ยใจเนี่ยหลงหอ ในใจหรือแบบมือมีมูอดันมีไม้เข้ามาจอดอย่างแบบบุมีเลยเขาโอ้ยเขาน้อยใจหรอกเขามันได้มันได้อยู่แล้วก็มันยังช้าโทษใช้ถ้อยกระซอกคือด้วยเด้อสาเหตุเด้อโตมันเป็นไม่สำเร็จนี่ที่จริงเขาสร้างยุ่นกองหินก็ได้ค่อยประสานห่าตะเจ้าแล้วค่อยบริยูล่านะยเฉพาะแบบ ค่อยกับประสานติดต่อหาเฮ็ดหลายอย่างน้อยใจแต่ละคนน้อยใจบริหน่นยง่ายดี่าให้ก็เลยกลางคืนโอ้ยนนำลมหนาวอย่าไย่จะฝนตกโอ้คิดแล้วบางเดียวอยจะฝนตกมันจะเสดไนเด้อปะใจเย็นจนจนให้น้อยใจยันในคือในคงคือยันบ่ไดรยันบ่ไดรละโม อย่ามีบนรยูเนาะใช่แต่ว่ายังดย่าแน่งการบรรยูคนก็ง่ายจะดีคุณฝากเงินมาให้แล้วเดยทุกคนก็บ่งไม่โดยทุกคนก็มใจกันพากันให้มันคุ้มค่าที่สุดซื้อมากคือใครว่าเจ้าในทัวร์จับแหละมาบางสิ่งบางยาตัวมันเกินไปโหดจิตเป็นแม่เท่าพัดดไ้ตัดที่อีกวันนี้วันนี้การที่เขาเสียล้านสองล้านที่ว่ามันน้อยบ่มันมันบ่น้อยยแต่ว่า ไม่มันได้อยู่แล้วเ้าเฮ็ดให้อยเดี๋วมึงพินแถี๋ยวซื้อโปนนี่ก็เหาเฮ็ดให้เป็นเป็นร้อยร้อยหลังแล้วสมมติว่าเนาะมันได้อยู่แล้วซื้อไม่โอ๊กเจ็ดแมทนะตัดถิ่เร็วมีเงินมันสิบโปนหลังคมหลังคาดิโปาดิทูดดิไหวเนี่ยหมดเขาซื้อมันขาซื้อได้ไม่เจ็ดแมทเท่านั้นเนาะซื้อมาเขาซื้อมาตัดทิ่นเนี่ยแปดเมตรสมมติมันมีไม่เก้าเข่าคือเข่าขายมันเป็นไม่แบบเขาเขาเรื่อยแล้วไม่เขาเรื่อยแล้ว เขาเลื Cornell, ่อยบางเทือเขาเลื่อยเียดใส่กับเพื่อนพวกเวลาเอ็นบอกหลังค้าเพื่อนเวลามันจ้มันเง่าอ่มันเง่าได้พวกนั้นนะันเวลาเงินนั้นพวกเจ็แปดเมสิบสามมมันเป็นดบนี่ะเาซื้อมาเเราะทัดทิ้งเนาะนี้เรเข้าไปเป็นเพื่อนไหมได้เพื่อนเจ้าเป็นเพื่อนไหม เจ <Keep S 1> ้าลองขึ้นย้อนย้อนกลับมาวะตอนที่เจ้าลงมาท้ามีเจ้าแห่งบูมี่ยังเลยยังเลยเออไอคิดอยู่แบบว่านี้มีอย่างเด้เอ้ยบูมีแบบว่าเขามาตลอดเออเนี่ยหยดฝนหยาฝนตกก่อนี้ลมมันแบบเขาบึงขึ้นิมุดฝนโหเราคิดเห็นคือกันเอาคิดไรใช่ไว้เมื่อเล้วเพราะว่าเฮานี่กับโบเมนว่าไปมาไปมากวนี่ซื้อได้เฮาก็ไปเป็นซิบซิบเศร้าเศร้าบอนแต่ว่าเฮากับ คิดไรใส่มัดทุกเคสทุกอย่างี่มันบอแต่ม่ไปเดียวกันแต่ว่ามันมีอยู่บันกองหินกับมีกับเจ้าทรงได้นะเขากะเอาประสารมันมันกับโบหึงเกินไปหรอกมันเป็นน้ำความขึ้นไปเฮือนระบาวไปเบึงซอยเกือนเขาม็นบอสะพรเจ้ามันเป็นน้ำความขึ้นเขาขึ้นไปมันขึ้นไปต่างๆหน้าความขึ้นเข้ามันบอกเจ้าคิดไรกไดคิดแบบมันมัน คิดย่านคิดย่านอย่าบุญโตกลมมาสิโยไซวะอเขาโดนแท้ไปิดโม่ไปซิแล้วออกมาแล้วเจ้าเรามาคิดกับกันเมื่อตอนเจ้าลงทำวิธีแห่งแตกเลยบ่มีฮอดอันฝ่าพระเจ้ามีฮอดอียงเตงอะไรเงี้ยไปซีเลียโอ้เขาเห็ดก่อนเตงหึงเขามีไมมก่อนเจ้าเขาย่อตั้งแต่จะลงมาเป็นบอกแม่มันก็แม่นล่ะด้วยใจกับบอกโอ้ยด้วยใจร้ายเอาคอยคอยเปลี่นคอยคอไปเจ้าจะคอยกับ ี่พี่พกันไเขากันพี่เนยทีจะไปเจาะบาดงบาดานไปยังโอ้หลายบอนเยี่ยมยามผู้นั้นหรอยังผู้นี้ผู้เขาแห้งบุ้มีเข้ากินบางคี่ที่เขาไปบุ้มีไปชอยได้มีแต่เฮ้งบางบางที่นะยูทูบเบอร์หลายคนยังมาชอยอยู่ในกลางบ้านซุกค่อยไปผู้ดูแต่ ปลาดุงผัวว่นหลังผัวจะติดต่อไม่คือก็ไปนอดรพุ่นเฉยเลยกูพี่จะผูกไปทั่วมั้งเราไปตขาให้มาที่เขาจะกินมือต่อมือใน,นอย่างเขา้เายเจ้ากัที่ว่าจะอยู่กลางบ้านบ้านกะอาจจะเป็นบ้านที่สะดวกสบายแน่บ้านของเ,เอาาจ้าเห็นบ่มันบริไกลจะทา้งย่างทั้งลึกแร่แลร่ลไปซอยเอือ้อยไปซอยเอื้อยเนาะ เลาเพื่อนถ้าประกันได้สะพ้อนขึ้นก้อนนั่นฝนทกหรือดอก่วมาฝนตกสงการนี่อย่างนี้มันเป็นเรื่องธรรมดาดอกแต่ว่าฮ้อนแลดูฝนนะเพื่อนเจ้านั่นมันโบเร่อฮอดพุนมันจะแล้วก้อนนี่แล้วโดยน้อยใจจะไม่้ามาหาว่าใจน้อยว่า้ยใจจะไม่โย่เอ้ยน้อยใจเลยนะน้อยใจอยังมันมันได้อะไไปแต่ว่ามันก็ไปตามขบวนนการขึ้นกัน นใจรีได้เลยเดินทำกับบรยูนิ่งเนาะโดยไปแลายบอลฮิตลายย่างทอมกันเจ๊มืออลไที่ดังไห้นอนไห้ไปไปไปบรีเยาะมือนี่อะรอยู่ว่าเลยว่บไปบ่อพับคอนเดกขอพับคอนก็ไปนมือกมือพัคอนน่ตนี้นะไปตอนแรกเอยแบบบไปบ่พับอแล้ววามือนี่จะไปมัจะาบรนั่งไห้นานั่งไห้เลยโอ้ห้คืนเห็นก็เห็น ยามมืดพ้นมาเห็นมืดพุ่งเข้ามาเงินเลนั่งยงนยบเดียวพุดน้องสาวจะเป็นยังไงเลียมเงื่อนนี่แหละโอ้ยเลยว่าน้องสาวถามคือมันเป็นทั้งสิ้แบบว่าเฮาในย่างไห้แบบว่าผู้หญิงจะดีมันสอนมาเฮาจะให้มันคุ้มค่าที่สุดเจ้าบางบางบ่อนเดี๋ยวคอยเก็บเงินว่าอยากว่าเนาะบางบอนนี่เฮามู้จักว่ายูทูบเบอร์จะไปซื้อไม้มาซอยคนนี่เขาซัดราคาขึ้นจนเท่าตัว เม็ดละ20เม็ดละ30เอาใครสิไปซื้อได้อันนี้บางบอนพี่น้องไปแล้วน้องง่ายอันนี้สิเปรียบเียให้ฟังคือคืดว่าได้เงินง่ายคิว่าสิค่อยมาวยง่ายเว้าแนวใดเขาก็ให้แนวนั้นเขาซายราคาเท่าไดเาเว้าเท่าไดรเขาก็ต้องให้อยู่แล้วเาคิดแนวนั้นเอาไปส่งอแล้วนะบนะเว้าราคาสูงๆจนนเกินสมมุติหมู่ขายสว่าเม็ด15บาทเนาะ ฟาดเม็ดนึงสามสิบสี่สิบเดีวเขาว่าวมันนี้นะว่าแบบคือเขาต่อไม่ได้เลยนะมันเป็นแบบนี้อันนี้ก็เป็นบางบอนเขาเขาขึ้นจาเฮ้าด้เขาขึ้น่าเฮ้านี่ซื้อได้มดหลักเฮ้าแม่งชนได้ก็ได้มดเราอาบเองเราจะปินกันไปแล้วมันเป็่นแล้วนะเราก็เอาตัวที่มันเหมาะสมเลยได้มันได้อยู่แล้วมีหลายบอามันได้อยู่แล้ว ค่อยคอยปากเนอะมี่าลมเจ้าอลยกันยังสิไปพูดอีกนี่หาน้องอยากก่องอ่งองละสามชื่อเราบมดได้เใน้องเองอีกก่ะอีสองามงองแก้วมันนี่แก้วมันนีแกมันนี่กันนะเนแก้วมันนี่มันจะเป็นชื่อดินเบื้องดินให้เห็นว่ามันมีมันมีลายแผ่นมาใไมีลายแผ่นบริลลมเจ้าเด้อสปอนเด้อเจ้ากปอนเดอยังบริลืมเลยแหละ ยิ่งเรียนเขาอาจจะลายคิดนำตลอดหัวก็คิดนำเจ้าตลอดเลยได้คิดนำในอย่างคิดนำแลบบมวนบเม่นมวนเม่นแต่คิดแล้วล่ะคิดไล่ไม่เขือนอีกว่ามันมีจุดโตจุโตจุโตอีกด้ะมันแก่ตะเขียนเฉพตเมียนอยู่เขียนใช้พึ่งเรียบร้อยแล้วหัวจะไล่หัวจะหัดบุปผิดเดี๋ยวใช่เดี๋ยวใช่บึ้งหอยจะเกี่ยมขึนเลยนั่งจุดเจ็บหัวนะมันจะไ่เบิดคืนไม่นี่กะยูบอกเรานอนแต่งงมือนขึ้นเป็นน้มือสามชีพุงเจ้าห่างุงเจ้า นอนะจ้าเบิงเนี่ยมีทั้งแมทพ่อมนี่วัดค่าเฮือนพ่อวัดค่าหลักกเขียงค่าเขียนอย่างเรียบร้อยบริยูลาล่าเลยมาติฮิตเวียกแต่กมาต้ออยังสารพัดลายอย่างจะกินหน้ามาแจกเ้าจะบกงรายการอีหยเต็มมัดเฮ้ยมัดลายเบิ่ง จะี๋ยวบึงโมเมนต์กองลิลลินได้อันนี้คือเวียกบ้านเขาแหะนี่นะฮิตฮิตการบ้านแล้วนี่ยินเย็นเด้อสะพอนเด้อเขาคือลายไหนั่งย้อนแหละมือนีคลายบิ่งแบบจักถือแม่พิษแม่บางทีเอาคืดแบบสมองเขามันบกปอดโป่งเลยแม่ข้ามไม่โตนี้นะเฮือนขนาดนี้่ซัมนี่มันกว้างพ่อบ่คือคือเขาคืดใส่น่ง นิ่งแมทพร้อมได้ผางมิจะโต้คือางมิจะโต้คือเมียโต้แป้นมีจตแป่นเข้าคิดไรน่ะโดยวูไม่ยู่ลาลาที่รอดหลายย่างอะไรตั้งปะเข้าก็คิดนำเจ้าอยู่บ่ได้นิ่งดูไทยดีวันดีวันเนมือเพื่อนทีหนาวในน้องขึ้นาะบางเทืว่าเจ้าทั่มาเข้าภาพเดี๋ตอนแรกเข้าโชคกับเพราะว่าบางช่วงบางเวลาเราเข้าเจ้าปฏิจจทัพท์เลยคือบางเทีเราเข้าตรงบางเทีเราค้าเวียก คือจังว่าเอาคาเวียกเข้ากับบร,ริได้ทุกับเป็นยันะนะ้เจ้าเข้ากับจังว่าเวลาที่มันเหมาะสมเข้ากับทุกัฟมันมีหลายอย่างบิดมือจับโทรศัพท์เลยเดี๋ยวจับแต่ตอนท้ายนี่แหละมีดนี่เอาไว้หน่อยนี่นะพูดดีท่อนลูอุดมันจะรอนเนาะแม่เห็นมีดเนี้ยไว้ถึงหัวเลยปับเอจ <น S 2> อจดบ้านบ้านบ่จัดการใช่ปะจัดการบ่นี่นะ คองวงกันอาวุธนี่เนาะอาวุธยันโลกไร้ขีดออมมเงินเงโอ้ยสูสูยันบาดเพ็กน้อยจับแต่ตุ๊บรุงเฮือนน่ะน้อยปาดสีพวกนี้เขาเฮือนมั่นใจว่าได้อ่ากินเขาไดนกินเกลี่ยมีแจวมดมาแต่ไฮมาแต่ไฮลูกพักกินปลากระป๋องอย่างเบ็ดละบ่ปลากระปองมันเือนกันจำแจวกับลูกแต่ลงมากมดเขาจะกระสอบเลยสะพอน พี่เข่าของเบายังเบอเสียงค่ะเบอเซียงหายี่เข่าของน้องงัมาหายเมื่อนั้นเด้โอ้โหเบ่งกันเม่งบอกโดยเบ่งกันเอ๋อสู้ๆต่อไปอดใจรอ่ะจะรอในนึงเขาบรีนิ่งดูได้เขากับดำเนินการให้ตลอดเรื่องได้ได้แน่นอนเป็นเพลงได้หน่ะไฟเซอร์เซลนะก็หฮงอยูแบบนี้ะบัดเอ้ยจิไรเอ้ยฉินหน่อยเอ้ยมอด มาเป็นเนาะโดยฮู้แจ้งขับอยู่บ่โดย้งดักสบายกันเก้าคุดยอนก็ไปขึ้นเดอสะพอนแต่ละย่างแต่ละย่างคอนาม่มาฮอดคันนี้มันค่อยไปค่อยเป็นค่อยไปเวลาสป็ที่สำคัญกับเขาเริ่มต้นจากเล็กๆคืออย่างนั่นแหละทั้งถ้วยไว้หนึ่งกับมีเนาะโดยก็ค่อยเป็นค่อยไปค่อยแบบบุ๊บืนเวมา ในช่วงนี้เราขอบอะไรมาเลยคอยติดอยู่บนอื่นติดเบียออยู่บนอื่นผู้ใดที่ยังบมีเข้ามาเลยเธอคนยกับบุกไปพุ่นถึงยังบบท่านนั่นนั่นทธอคนก็เอาไปให้ย่างน้อยกับผู้เราซี่ห้าโลยูบ้านนี่เฮาจะด้เข้าไปมันมีหลายคนได้มูคูามีหลายคนถึงเฮาจะบบมากะบางทีก็มูคู่เขาเข้ามากันมันจุมันจึนเจือกันได้มาอยู่บนอื่นมันกับบมีเลย ไปแถวดอยหรือะนะห้งกระติกแถวผู้แถวมีได้เอาโอเคสะพอนเดาได้ได้อาถือไว้ก่อนแต่ที่สองคนเรอันนี้จะเลยทีเราเราอีกวันหนึ่งว่าอางไรจะสะพอนผู้หาว่าใจน้อยใจบ่ได้น้อยใจบ่ได้ยันบ่ได้เฮื่นเนาะน้อยใจเราอีกวันหนึ่ง ประกันมาได้จ้าเนาะบอลนัสพอเนาะเจ้าไม่กำลังกำลังใจอากได้มือแรงเด้อดีใจแล้วนะวันนี้เนาะดีใจแล้วได้ครัการันตีโดยการันตีมาได้เนาะบอกเขหมายว่าตัวอันว่าใจว่าวอย่างนั้นคือแบบแม่นหรือโบแม่นบอลเนาะคือคือแน่นเป็นแบบโบแม่โบคิดโบแม่นกิ่คนโดนคือแต่เองกี่คนโดนแท้ว่าโบผู้เดียวนั่นน่นเหรอ่ะผู้เดียวพ่อบ้านอันนี้มันหาไม่ยากโดยมันม่มีกับบ้านเด้มันมันจะบอลอื่นมันจะได้กับบ้านเลยเด้ หัวคู่มืดมีแต่นั้นมืดเลยเนาะหัวคู่เขาไม่โดนบหมใวบ้านเจ้านี่มีมีแต่ไม่จีนมดไม่มีคือไม่อย่างไรอยู่ค่ะไม่ดูอยู่ค่ะจนอยู่ค่ะเขาไปเฮ็ดกระดาษไปเฮ็ดพวกอันนี้เขาบริษัทซันเปเปอร์เด้บริษัทจีนน้ำมาโป๊กน้ำปลาน้ำดงกันเป็นก็อันนี้เป็นละน้ำปลาน้ำดงน้ำพู่เนาะ เนาะจะดีมีแห okay. ้งสะพอนมากเสริมความมั่นใจให้อันเนี้ยมั่นใจมาได้เนาะอดเอ่านด้อสะพอนเนาะเจ้ามีอะไรก็ได้อยู่อยู่แล้วเฮือนเด้อโดยโอเคเดี๋ยวไปเจ้าดีใจเจ้าสุขภาพแข็งแรงดีจดีม่แห้งกันจ้าน้องสามคนโดยครับนึงเดี๋ยวก็ไม่เพื่อนมาเต็มตารางโดยครับนึงคันบ่มาเมื่อนี้เหมือนเมื่อแรไม่ให้อได้นนี่เหรอคือคือบอกเพื่อนเบาใจทิ่มล้วบ่เนาะคืดบ่คือบ่บริคิดว่าได้โอ มึใส um. ่น well, the ้องห้าม in ่บ่ได้ว่าคิดอันนี้คือเอ้ยคิดอันนี้วะมึงใจคิดตัวบ่บ่ได้คปก็เตี้ยนี่บ่ได้คิดเรืื่ออง่นคิดตัวอุจฉะใส่น้องห้าม่บ่ได้แล้ววะห้าม่ยสันติใแบบแบบแบบสมนองกันได้ยันบูมีเนาะก็เลยให้โดยบูมีนะครับเป็นบูมีนะเขาไปเชื่อแล้วมันมีอยู่แล้วโดยตัวนี้นะสะพาะคือเจ้าก็แต่ว่าเดี๋ยวนี้น้องก็ยังหาบอลนะบอคขันบ่ได้กทเขาไปซื้อเอาโดย ตัวนี้นะเราได้อยู่แล้วตัวนี้นะวัวจ้าหานะเออมันได้อยู่แล้ววัวอยู่แล้วนะเราเราได้อยู่แล้วสะพอนอยู่ดีมีแห้งใช่ไหมเนาะดีไม่แห้งเด้อเป็นกำลังใจให้สู้โอเคพี่น้องสะพอนเราได้โทรหาบัวใจแล้วก็น้อยใจว่าความคิดเราก็เชื่อว่าใจบม่ได้ดำเนินการหาไม่บม่ได้พี่น้องแต่ก็เขาไม่ได้นิ่งนอนใจเลยบม่ได้อยู่ลอดเลยพี่น้องหาไม่ให้เราไปเป็นชีพปอน กระจกันทีหาบอนเทมันดีที่สุดพี่น้องจะได้ก็ขอให้ทุกคนยืดดีไม่แห้งสุขภาพง่ายๆดูด้านที่ว่าประกาศได้ก็ปีก็ขอโทษขออภัยไว้นที่นี่จะแจก็ฝากไลฟ์ฝากแชร์ก็ปีในเด้อพี่น้องเราชิบหายน้องเทวมนี้ก็ปีก็บ่เคยไปไปทยจะเคลียร์พี่น้องใ,ในในกันที่ตามตอนต่อไปพี่น้องไปก่อนแบบนี้บ๊ายบาย